เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เปิดตัวแอปพลิเคชัน ตรวจการได้ยินเพื่อที่จะมีส่วนในการวิเคราะห์ความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่าภาวะสมองเสื่อมด้วยนะครับพูดคุยกับแพทย์หญิงณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พรนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการได้ยินคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการได้ด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความหรือว่าพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกได้อีกช่องทางหนึ่งคือในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ เปิดรับฝากหรือว่าเปิดรับฝากผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนและประเภทที่สองคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับหมดเขตรับฝากวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษของธนาคารออมสินเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนและประเภทที่สองเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อปีคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนนะครับแปดเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินได้ทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเพื่อให้สอดคล้อง กับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยดอกเบี้ยเงินฝากนั้นนะครับธนาคารจะปรับขึ้นในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามศูนย์ ต่อปีเพื่อ มุ่งส่งเสริมการออมให้กับประชาชนผู้ฝากเงินซึ่งจะได้รับประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยในช่วงขาขึ้นนะครับและก็เป็นการช่วยเพิ่มกำลังซื้อในช่วงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่มีทิศทาง ฟื้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้มีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทนะครับธนาคารจะปรับขึ้นในอัตรา ร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนะครับตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยของตลาดซึ่งเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกของธนาคารในรอบสองปีเศษๆนะครับคือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงการคลังครับที่จะให้ธนาคารออมสินมีส่วนช่วยในการดูแลลูกค้า และประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพที่ยังไม่สามารถกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมครับจะทำการก่อสร้างสถานีทดสอบระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษแบบความเร็วสูงบนทางพิเศษฉลองรัฐฝั่งขาออกหรือว่ารามอินทรามุ่งหน้าจตุโชตินะครับบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบบวกห้าร้อย ถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง กับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับจึงมีความจำเป็นจะต้องปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเพื่อติดตั้งโครงเหล็กคล่อมทางในวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้ จนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับโดยจะมีการปิดช่องทางและเบี่ยงช่องทางการจราจร ในช่วงในช่องไหลทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจึงได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการและมีการติดตั้งไฟ สัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้ทราบล่วงหน้าแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าขนาดย่อยที่ต้องการจะขายขยายร้านต้องการจะเพิ่มยอดขายต้องการได้เงินเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับโดยธนาคารมีข้อเสนอพิเศษมากมายครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเป็นระยะเวลานานหกเดือนวงเงินสินเชื่อไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนไม่เกินสิบปี แล้วก็พิเศษสุดครับมีช่วงปลอดการชำระเงินต้นเป็นเวลานานอีกหกเดือนด้วยนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ซึ่งการจัดทำนิติกรรมสัญญาจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าและทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เอาละครับมาถึง ช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแพทย์หญิงณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการได้ยินคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเรื่องของแอปพลิเคชันตรวจการได้ยิน มีที่มาที่ไปตรงนี้อย่างไรตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแอปนี้ชื่อชื่อเต็มว่าอะไรนะครับคุณหมอฮะ
อ๋อคือจริงๆแล้วค่ะโครงการเนี้ยค่ะเป็นโครงการที่จะตรวจหา ว่าเอ๊ะคนไข้มีปัญหาการได้ยินไหมเพื่อที่จะบ่งชี้ว่าเขามีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสมองเสื่อมในอนาคตหรือเปล่าอะค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าตัวตัวโครงการวิจัยของเราเนี่ยค่ะก็จะอ่าทำกันมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดตัวตัวแอปพลิเคชันที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ดาวน์โหลดในมือถือแล้วก็เช็คเลยด้วยตัวเองได้ก็คือ
ครับ อืม
search คำว่า ear test อะค่ะ search ได้เลยหรือว่าตรวจการได้ยินก็ได้ search ได้หมดทั้ง
ครับ
แอนมือถือ Android มือถือ iPhone ได้หมดเลยค่ะ
ครับ ear test นะฮะคุณหมอทีนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยถึงคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับคุณหมอเอ่อกระบวนการในการเริ่มต้นของเราแนวคิดที่เราเริ่มต้นทำวิจัยนี่คืออะไรฮะคุณหมอ
อ่าค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้เราทุกๆคนเลยพอสูงอายุปุ๊บก็กลัวแล้วว่าเอ๊ะเราจะกลายเป็นสมองเสื่อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนจะกลัวมาก
กังวลล่วงหน้ากังวลล่วงหน้า
ใช่ค่ะและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าสมองเราเริ่มฝ่อเริ่มเสื่อมลงไปแล้วอันเนี้ยการที่เราจะมารักษาฟื้นฟูให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
ทำได้ยากมากถึงแทบจะเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ดีสุดคือเราต้องป้องกันไม่ให้สมองเรามันฝ่อและเสื่อมไป
ครับ
ทีนี้เนี่ยตัวหมอเองอะค่ะก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่อังกฤษเนี่ยมาหลายปีมากเลยแล้วก็ตัวศูนย์ที่หมอทำงานอยู่เนี่ยนะคะเราก็ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยว่าเราค้นพบแล้วว่าความเสี่ยงสูงสุดเลยที่มันป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมเนี่ย
ครับ
คือในเรื่องของปัญหาการได้ยินค่ะก็คือว่า
ปัญหาการได้ยินอืม
พอได้ยินลดลงปุ๊บเนี่ย สมองเนี่ยเขาขาดการกระตุ้นทำให้เขาฝ่อลงไปแล้วก็เสื่อมลงไปอะไรเงี้ยใช่ค่ะโดยที่คนที่เขามีปัญหาการได้ยินเนี่ยเขาเสี่ยงมากกว่าคนที่เขาหูปกติเนี่ยเกือบสองเท่าเลยทีเดียว
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ ครับ เดี๋ยวนะฮะคุณหมอประทานโทษ
อันนี้เป็นอะไรใช่ค่ะ
หลักหลักคิดตรงนี้มันมันจะเหมือนกับตอนเด็กเด็กเด็กที่เขาเกิดมาแล้วเขาไม่ได้ยินไหมฮะเขาเลยพูดไม่ได้คล้ายๆกันไหมฮะอ๋อ
อ่า คล้ายๆกันค่ะก็คือถ้าเป็นในกลุ่มเด็กๆเนี่ยนะคะ
ครับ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 
ถ้าเขาไม่ได้ยินนานเข้านานเข้าเนี่ย
ครับ
สมองส่วนการได้ยินของเขาเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้รับการกระตุ้นใช่ไหมคะเขาก็เหมือนเหมือนอันนี้ไปเขาก็จะพูดไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยค่ะพอสมองส่วนการได้ยินเขาขาดการกระตุ้นเนี่ยมันก็จะฝ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ครับ อ๋อ ครับ
ขนาดเล็กลงเล็กลงด้วยแล้วก็ทำให้สมองโดยรวมเนี่ยเสื่อมถอยลงไปด้วยค่ะก็นำไปสู่ภาวะพวกสมองเสื่อมพวกอัลไซเมอร์ได้ซึ่งอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงสูงสุดอันดับหนึ่งเลยที่แบบโอ้หลายๆคนไม่รู้ว่าอ้าวปัญหาเรื่องหูตึงนี่เป็นความเสี่ยงเบอร์หนึ่งของสมองเสื่อมใช่ค่ะแล้วสำคัญก็คือถ้าเราสามารถที่จะเช็คได้ว่าเฮ้ยเรามีปัญหา
อืม ใช่ใช่ ครับ
การได้ยินไหม เรามีปัญหาการแปลผลภาษาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฟังเขาคุยกันไม่รู้เรื่องถ้าเราเช็คได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาได้ก็คือพอเราได้ยินไม่ค่อยชัดเราใส่อุปกรณ์เครื่องช่วยกระตุ้นปุ๊บกลับมาได้ยินสมองเราจะได้ไม่เสื่อมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้องค์กรอนามัยโลกเขาก็บอกว่าเราควรที่จะเช็ค
ครับ อืม
ทุกคนเลยที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปค่ะ
ห้าสิบปีขึ้นไปอืม
อืมใช่ทีนี้ปัญหาคือว่าทุกคนที่อายุห้าสิบขึ้นไปในประเทศไทยอ่ะมีเป็นสิบสิบล้านคน
แหม่ยุคนั้น <laughs> ย้อนกลับไปห้าสิบปีที่แล้วนี่เกิดเยอะมากนะคุณหมอ
ทุกคน ถ้าจะมา อ่าใช่ค่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าทุกคนมาที่โรงพยาบาลหมดคงเป็นไปไม่ได้
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวครับ
ถูกต้องค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดีสุดเลยก็คืออ้าวเราจะทำยังไงล่ะให้ทุกคนตรวจได้เองที่บ้านเลย
ฮ่าฮะ ครับ
และถ้าเกิดสงสัยว่ามีปัญหาเนี่ยถึงค่อยมาโรงพยาบาลกันอ่ามันก็มาสู่ว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าจะตรวจเองที่บ้านนี่จะทำยังไงถ้าเกิดว่าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีว่าเอ๊ะตรวจเองที่บ้านนี่มันก็ลำบากเนาะจะให้คนไปเคาะตามบ้านเอาเครื่องไปตรวจหรือจะยังไงแต่เดี๋ยวนี้ค่ะเราทุกคนทุกคนเลยมีสมาร์ทโฟนหมด
อืม ครับ
ตอนนี้ในในไทยนี่โอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ฮ่าฮะ
ที่มีสมาร์ทโฟนหรือถึงแม้บางท่านที่แบบอาจจะอายุเยอะหน่อยตัวท่านเองไม่มีแต่ว่าลูกๆหลานๆคนดูแลแน่นอนมีสมาร์ทโฟนมีโทรศัพท์มือถือที่จะโหลดตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมาแล้วก็เช็ค
ครับ ครับ
ผู้สูงอายุที่บ้านของท่านได้ง่ายๆเลย
อืม
ปัญหาส่วนใหญ่เลยค่ะก็คือมา ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เขาไม่ชอบมาโรงพยาบาลสมมติลูกหลานเนี่ย
ฮะ
จะ เอามาแต่ละทีโอ้ยากมากแต่ละคนเขาก็จะกลัวด้วยไม่ค่อยอยากหรือบางท่าน
มันเหนื่อยมันเหนื่อย ใช่
มาลำบากเดินไม่ค่อยสะดวกอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเช็คเองได้เลยที่บ้านอันนี้ก็เลยเป็น
ครับ อืม
ตัวที่เราได้รู้แล้วว่าโอ้อันนี้แหละน่าจะป้องกันภาวะพวกสมองเสื่อมต่างๆในในกลุ่มคนไทยได้เยอะเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทีนี้กระบวนการในการวิจัยเนี่ยคุณหมอเริ่มต้นยังไงต้องอาศัยหน่วยงานอื่นด้วยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ อ๋อใช่ค่ะของเราเนี่ยจะมีทุนเนี่ยนะคะตอนนี้ทุนจะเป็นความร่วมมือกันระหว่าง
อ๋อ
อ่ารัฐบาลไทยรัฐบาลอังกฤษแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ
ครับ
ก็คืออ่าตัวองค์ความรู้ ตัวแลบตัวห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ห้องปฏิบัติการขั้นสูงเลย
ครับ
ทางประเทศอังกฤษเนี่ยเราก็ร่วมมือกับทางอ่า ยู ซี ลอนดอนของเป็นมหาวิทยาลัยแห่งกรุงลอนดอนนะคะแล้วก็ได้รับสนับสนุนจากตัวราชวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์แห่งประเทศประเทศอังกฤษด้วย
ฮ่าฮะฮะ ครับ อืม
ส่วนของทางฝั่งไทยเนี่ยก็จะเป็นทางสวทชค่ะแล้วก็
อืม
ทาง พี เอ็ม ยู สี่บพขค่ะของที่ทางประเทศไทยเนี่ยก็เข้าร่วมด้วยนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีทางภาคเอกชนด้วยที่เขามีตัวแอปพลิเคชันเบื้องต้นอยู่แล้วที่เขาแบบอยากจะร่วมพัฒนาร่วมกับทางจุฬาของเราเนี่ยค่ะก็ได้ร่วมทุนกันสามฝ่ายเลยก็พัฒนาเป็นตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพราะว่าแต่ก่อนค่ะ
ครับ อืม
จริงๆทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ทีนี้ค่ะสมมติว่า ในแอปพลิเคชันเนี่ยบอกว่าให้กดตัวเลขที่ได้ยินนะ one two three อ้าว คุณลุงคุณป้าหลายท่านอาจจะ ฟังไม่ค่อยทันเพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยว่ามัน
หรือเอ่อหรืออาจจะฟังไม่ออก
ใช่ค่ะทำให้ตอนนั้นน่ะละ
อาปัญหานะฮะอืม
ตอนนั้นน่ะหมอก็คิดว่าอ้าวหลายๆท่านเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าหูเสียหรือแปลผลภาษาสมองไม่ได้นะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการตรวจที่ดีที่สุดค่ะมันต้องใช้ภาษาที่เป็นภาษาแม่ของเราที่เราถนัดทีนี้ถ้าไม่ใช่เป็นนักวิจัยชาวไทยเราทำเนี่ยแล้วใครเขาจะมาทำให้เราใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นตอนก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็งั้นเราต้องทำแล้วแหละก็เลยนี่แหละค่ะขอทุนไปก็ดีใจมากที่ทางภาครัฐภาคเอกชนเห็นความสำคัญแล้วเราก็ได้ทำตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาค่ะ
อา ครับ ครับโอ้โฮอย่างงี้เราต้องใช้องค์ความรู้มาควบคู่กับเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไงครับคุณหมอครับ
อ่าก็จะตอนแรกเลยก็คืออ่าเนื่องด้วยว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวห้องปฏิบัติการสำหรับการทำภาษาหรือคำหรือเสียงเนี่ยนะคะทางจุฬาของเราเนี่ยก็มีมีองค์ความรู้อยู่ส่วนหนึ่งร่วมกับที่เราได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากมหาวิทยาลัยแห่งกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วก็ทางสภาวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศอังกฤษด้วยค่ะเราก็เริ่มจากการก่อตั้งตัวอุปกรณ์ห้องปฏิบัติการต่างๆแล้วก็ทำตัวห้องปฏิบัติการและเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยก็คือได้มาตรฐานเทียบเท่ากันกับที่อังกฤษเลยอันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจแรกเลยว่าเพราะว่านอกจากตัวแอปพลิเคชันนี้แล้วเนี่ยเราอยากที่จะต่อยอดต่อไปอีกที่จะให้นอกจากชาวไทยแล้วอาจจะเป็นคนไข้ในในอาเซียนของเราเพื่อนบ้านของเราประเทศลาวพม่าเวียดนามถ้าเขาอยากที่จะมีเป็นภาษาของเขาเองเขาสามารถที่จะมาใช้ห้องปฏิบัติการที่จุฬาของเราได้นะคะอันนั้นนะจริงๆเป็นเป้าประสงค์หลักเลยเพราะว่า
ครับ ฮะๆ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้จุฬาของเราเนี่ยช่วยเหลือตัวประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยค่ะอืมใช่ค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นก็เอ่อพัฒนาใช้เวลานานไหมครับคุณหมอครับ
อ่าจริงๆแล้วค่ะตัวอ่าโครงการเนี้ยนะคะประมาณสองปีค่ะแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะคะที่บอกว่าร่วมทุนกับทางภาคเอกชนเนี่ยทางภาคเอกชนเนี่ยเริ่มพัฒนามาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
ที่จะแบบว่าค่อยๆทำมา เรื่อยๆเลยเพื่อที่จะให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้ใช้แล้วก็โชคดีด้วยที่ตอนนี้เนื่องด้วยเป็นร่วมทุนกันสามฝ่ายแล้วก็เปิดให้ทุกท่านโหลดได้ฟรีคือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยหลายท่านจะมาถามโอ้โหลดแอปต้องจ่ายเงินไหมไม่มีเลยค่ะก็คือฟรีหมดเลยเช็คด้วยตัวเองได้เลยแล้วถ้าเราสงสัยว่าอุ้ยเราอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ไม่มีเลยนะฮะ ครับ
คือได้ยินไม่ค่อยชัดเลยตัว คำหรือว่าตัวเอ่อปี๊บปี๊บที่มีให้กดเนี่ยได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะไปพบคุณหมอใกล้บ้านได้ที่เป็นคุณหมอหูคอจมูกค่ะเพราะว่า
ครับ
จริงๆเนี่ยตามถ้าในประเทศไทยของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาการได้ยินสูญเสียการได้ยินไปมีปัญหาสื่อสารเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้สิทธิราชการประกันสังคมสิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยในการที่จะเบิกตัวเครื่องช่วยฟังมาได้ถ้าหูเสียถึงเกณฑ์นะคะซึ่งอันเนี้ย
อืม ถึงเกณฑ์นะฮะอืม
ใช่ต้องให้คุณหมอประเมินซ้ำอีกทีนึงคือตัวแอปพลิเคชันนี้จะเป็น
ครับ
การคัดกรองเบื้องต้นนะคะเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องมาโรงพยาบาลทั้งหมดมากกว่า
ครับ อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตนี้ตรงนี้นะฮะคุณหมอฮะขออนุญาตเอ่อคัดกรองเบื้องต้นเลยได้ไหมฮะ
ใช่
<laughs> หน้าจอเนี่ยเปิดอยู่ของของคุณหมอนี่คือคำพิมพ์คำว่า
<laughs> ได้เลยค่ะ
ear test เข้าไปมันจะมี
ใช่ค่ะ
เอ่อหลายแอปด้วยกันของคุณหมอนี่แอปตัวไหนฮะ
อ่าอันนี้ถ้าเกิด ear test น่าจะขึ้นมาเป็นอันแรกเลยนะคะหรือว่าภาษาไทยถ้าเป็นตรวจการได้ยินค่ะน่าจะขึ้นมาเป็นอันแรกเลย
เดี๋ยวนะฮะตรวจการได้ยินนะฮะคุณหมอผมอันนี้สดๆเลยนะครับผู้ฟังครับเราไม่ได้ไม่อะไรเลย
ใช่ ค่ะ
เอาก็เลยผมกำลังพูดรีเมื่อสักครู่นี้ผมไม่นี่อยู่เอ่อปิดมือถืออยู่นี่เปิดละเปิดละอ่าตรวจการได้ยินอ๋อก็จะขึ้นมาเป็นรูปหูใช่ไหมฮะพื้นสีน้ำเงิน
<laughs> อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะพื้นสีน้ำเงินนะค่ะ
แล้วก็หูสีขาวนะฮะ มนัสมนัสเอ่ออุทุมพฤกษ์พร
อ่าค่ะค่ะใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละแล้วก็ติดตั้งเลยคุณผู้ฟังครับติดตั้งเลย <laughs> ติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
เราก็สามารถที่จะทำได้เลยใช่
ฮะ อ๋อเราเราเราแค่ฟังว่าให้เขาเขาจะให้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนเหมือนเป็นการสอบถามไหมฮะคุณหมอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งในเรื่องของแบบสอบถาม
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของว่าให้คัดกรองเบื้องต้นก็จะมีเสียงปี๊บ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 ให้เรากดเวลาที่เราได้ยินแล้วก็จะมีอ่ากดตัวเลขเวลาเราได้ยินตัวเลขพูดตามอะไรพวกนี้ได้ใช่
อ๋อ ฮะ ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่ฮะมันเบื้องต้นเนี่ยพอเปิดหน้าเข้ามาปุ๊บจะมี
อือฮึ
เอ่อเพจให้เราเลือกไม่ใช่เพจนะเป็นเป็นกลุ่มดีกว่าอย่างเช่นทดสอบหูเบื้องต้นทดสอบสมองด้วยคำพูดอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
แล้วก็แบบแบบสอบถามการได้ยินอ่าผมเข้าไปดูแบบสอบถามการได้ยินแล้วก็จะขึ้นมาว่าแบบประเมินนี้อาจใช้ระยะเวลาประมาณห้านาทีมีคำถามทั้งหมดสิบเอ็ดข้อกรุณาตอบตามความจริงเพื่อผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบอ่าโอเคแค่นี้เอง
ค่ะใช่เลยค่ะ อ่าใช่
ง่ายๆอ๋อ
ใช่ค่ะคำถามก็เป็นคำถามง่ายๆซึ่งคำถามเนี้ยค่ะ
ครับ
นอกจากที่เราจะ แปลมาจากของประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยเรายังมีการเก็บข้อมูลในกลุ่มคนไข้ชาวไทยก่อนด้วย
ครับครับ
ว่ามันตรงกันกับสถานการณ์สภาพแวดล้อมของของชาวไทยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันการเก็บเสียงคำพูดต่างๆเราก็มีการเก็บค่าข้อมูลเนี่ยในกลุ่มประชากรชาวไทยก่อนที่จะปล่อยออกมาอยู่แล้วทั้งกลุ่มที่เป็นคนปกติเลยแล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็นเริ่มมีปัญหาการได้ยินแล้วที่โรงพยาบาลจุฬาของเราเนี่ยเราก็ให้เอาแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะมาลองเล่นดู
ฮะ ครับ ครับ เออ
ระหว่างระหว่างรอตรวจแล้วเราก็เก็บตัว
ตัวอย่างตัวอย่าง
ข้อคิดข้อเสนอแนะใช่ค่ะเพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะปุ่มนี้ให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมเพราะงั้นจะเห็นว่าปุ่มใหญ่มากเกือบเต็มจอเลยเพราะว่า
ใช่ใช่
เราลงไปสอบถามจริงๆกับท่านผู้สูงอายุจริงๆที่มาที่โรงพยาบาลเลยค่ะว่าแบบนี้ถูกใจหรือยังแล้วก็ปรับแก้กันมาตลอดสองปีจน
กับ กับ จะบอกว่าปุ่มใหญ่มาก
ใช่ค่ะเพราะว่าแรกๆค่ะก็มีหลายท่านบอกปุ่มอยู่ตรงไหนให้กดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆ
ฮะ อ่า
ปรับไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ออกแบบแอปพลิเคชันได้ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่คุณหมอแต่ว่าคือคนไข้ที่ใช้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเราลงไปถามเสมอค่ะว่าเอ๊ะตรงนี้ชอบไหมปุ่มนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหลายๆครั้งเลยค่ะหลายๆแอปพลิเคชันที่ทำออกมาโดยคุณหมอเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็กะว่าคุณหมอใช้ได้แหละแต่ว่าพอไปใช้จริงในกลุ่มสูงอายุเนี่ย
อาจจะไม่ได้อืม
อาจจะไม่ได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหัวใจหลักของเราเลยก็คือเราลงไปทำการสอบถามลงไป
ครับ
survey หลายครั้งมากค่ะ
อ๋อครับโอ้โหกว่าจะได้มานี่คุณหมอต้องต้อง survey นานขนาดไหนเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนมันไม่เท่ากันนี่ครับคุณหมอฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือเราเริ่มจากเอ่อกลุ่มที่เป็นกลุ่มคน อ่าปกติก่อนค่ะก็คืออาจจะเป็นน้องๆหมอก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มลงไปสู่ประชาชนทั่วไป
อ่า อ๋อ ครับ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ลงไปคุยกับผู้สูงอายุที่เขาอยู่ในชุมชนจริงค่ะก็คือทางโรงพยาบาลจุฬาของเราเนี่ยมี
ครับ
ชุมชนอย่างเช่นของที่สว่างคานิเวศอย่างเงี้ยค่ะก็ลงไปคุยแล้วก็มีอ่ากลุ่มคนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลอยู่แล้วด้วย
อืม อ่า ครับ
ระหว่างนั่งรอคุณหมออย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าไปคุยอ่ะคุณพี่มีเวลาไหมที่จะร่วมให้ข้อคิดข้อเสนอแนะกับแอปพลิเคชันของเราจริงๆก็ต้องขอบคุณคนไข้ทุกๆท่านมากเลยค่ะ
อืม อ่าครับครับ คุณหมอครับเดี๋ยวต้องต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับเอ่อพอดีว่าเอ่อเวลามันหมดพอดีเดี๋ยวผมก็จะบอกคุณหมอว่าผมแอบทำเมื่อกี้นี้ตกลงผมไม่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 มีปัญหาอะไรนะฮะ
ที่ร่วมกันค่อยๆสร้างค่ะ อืมค่ะ
เขาใช้คำว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะมีโรคทางหูร้ายแรงอ่า
<laughs> เออ อ่าค่ะค่ะ
แป๊บเดียวเสร็จเลยแป๊บเดียวเสร็จเลยนะฮะน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้แล้วก็คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะสักสั้นๆนะคุณหมอฮะ
อ่าค่ะจริงๆก็คือถ้าอายุห้าสิบปีขึ้นไปโหลดมาแล้วก็ทำได้เลย
ครับ
ท่านไหนถ้าเกิดไม่สะดวกก็บอกลูกหลานก็ได้ค่ะให้โหลดมาแล้วก็เราก็จะได้ทำกันใช่
อ่าครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณหมอครับขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กับแพทย์หญิงณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พรนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการได้ยินคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมเฉลยคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนอ่ะแปดเดือนนะครับขออภัยแปดเดือนเนี่ยธนาคารออมสินจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ